ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็วันนี้กลับมากับหนังสือชื่อยาวนิดนึงนะคะ ชื่อเรื่องว่า ฮัสกี้หน้าโง่กับอาจารย์เหมียวขาวของเขา คือตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะรอจนจบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแบบอ่านรีวิวสปอยกันเลยทีเดียว แต่ว่าคิดไปคิดมา เล่มแรกกันเลยเนี่ยแหละค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องอะค่ะ ขอบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยจริงๆมี trigger warning เยอะมากนะคะ เพราะด้วยความที่แบบมีหลายๆอย่าง แล้วแต่ขอสรุปโดยคร่าวๆแล้วกันว่าการทำร้ายร่างกาย มีความรุนแรงเกิดขึ้น มีการทำผิดศีลธรรมที่สำคัญมีการข่มขืนนะคะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องอะค่ะ ขอมาที่ชาร์ตตัวละครก่อน คนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือโม่หลาน จอมราชันผู้เหี้ยมโหด ที่กลับชาติมาเกิด ชูหวานหนิง อาจารย์ของเหล่าเด็กๆ ผู้หน้านิ่งแล้วหน้าเดียวหน้าซึนตลอดเวลา ซื่อเหมยบุคคลสำคัญเพื่อนร่วมสำนักที่โม่หลานแอบรัก เหวียงเหมิงศิษย์ร่วมสำนัก เริ่มต้นมาค่ะ ก็เปิดด้วยความสามารถทั้งหลายของโม่หลานเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการรบกลวิชาและความสามารถต่างๆ รวมถึงความสามารถพิเศษในการร่วมรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอวที่เด็ดไม่เป็นรองใคร ในชาติปัจจุบันที่เขียนถึงก่อน เซียนทั้งหลายอะค่ะ รวมตัวกันเพื่อที่จะโค่นเขาลง แน่นอนเพราะว่าเขาเนี่ยค่ะโหดร้ายผิดมนุษย์มนาฆ่าแกงหมดใครที่ไม่ถูกใจแทบจะล้มเผ่าพันธุ์กันเลยทีเดียว แถมยังจับอาจารย์ตัวเองที่ชื่อว่าหวานหนิงมาทรมานอีก ฉวยเมิงศิษย์ร่วมสำนักของเขารีบขึ้นไปที่ยอดเขาไม่รอเซียนคนอื่นเลย เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการช่วยเหลืออาจารย์ตัวเอง ช่วยเหมิงขึ้นไปถึงยอดเขาเนี่ยก็เจอโม่หลานกำลังหายใจรวยรินละ แต่ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีคนมาปราบเขาได้นะคะ แน่นอนจอมราชันผู้ยิ่งใหญ่จะมีใครมาปราบเขาได้ยังไง ที่โม่หลานมีสภาพเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเขาตัดสินใจกินยาพิษเพื่อฆ่าตัวตาย เนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะมีชีวิตที่โดดเดี่ยวเนี้ยต่อไปอีกทำไม โม่หลานบอกกับฉวยเมิงว่าให้รีบไปเคารพศพอาจารย์สิ ก่อนที่เขาจะตาย เพราะว่าเขาเนี่ยได้ใช้พลังเวทของเขาส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะ สตาร์ฟร่างอาจารย์เขาไว้ ดังนั้นถ้าเขาหมดลมลง ร่างอาจารย์ก็จะกลายเป็นแค่เถ้าธุลีไปด้วย ช่วยเหมิงคำควรว่าโม่หลานเนี่ยใจร้ายทำไมทำอาจารย์ขนาดนี้ ทั้งๆที่อาจารย์เนี่ยรักระหวังดีกับโม่หลานมากขนาดนั้น โม่หลานบอกว่าไม่จริงหรอก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ไม่เคยรักเขาเลย แถมยังฆ่าคนที่เขารักลงอีก นึกว่าเรื่องราวจะจบเพราะว่าชีวิตของราชันจบลงใช่ไหมคะ จริงๆไม่ค่ะ นั่นคือการเริ่มต้น โม่หลานลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที ก็ตอนที่เขาอยู่ในหอนางโลมประจำสมัยที่เขายังเที่ยวเล่นอยู่เลย ข้างกายเขาเหลือบไปเนี่ยก็เจอกับชายหนุ่มอ่อนหวานที่มีหน้าตา งดงามนอนอยู่ เขาจำได้ว่าสมัยชาติที่แล้ว ตอนที่เขาเป็นจอมราชันเนี่ย เขาชอบมาหาคนผู้นี้มาก เพราะคนผู้นี้เนี่ยหน้าตาน่ารักเหมือนคนที่เขาแอบรักนั่นก็คือซื่อเหมย เขาเนี่ยบูชาซื่อเหมยจนไม่กล้าแตะต้องให้แปดเปื้อน ก็เลยมาหา หวังจิวแท้ชาติที่แล้วตอนเป็นราชันทำได้มากสุดก็คือการจุมพิตด้วยการแตะริมฝีปากอย่างแผ่วเบาเพียงเท่านั้นหลังจากนอนงงมาสักพักโม่หลานเนี่ยเขาก็เริ่มรู้ตัวแล้วก็มั่นใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยได้ย้อนชาติกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งเขาก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะเจอกับซื่อเหมยคนที่เขารักอีกครั้งชาติที่แล้วเขาไม่สามารถปกป้องคนที่เขารักได้ดังนั้นครั้งนี้ที่ได้กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งเขาจึงตั้งใจไว้อย่างแน่วแน่ว่าเขาจะปกป้องซื่อเหมยให้ได้จะไม่ยอมปล่อยให้ซื่อเหมยตายในอ้อมกอดเขาอย่างชาติที่แล้วอีกโม่หลานเดินทางกลับขึ้นสำนักที่อยู่บนเขาด้วยหัวใจกระปรี้กระเป๋าเพราะว่าเขาเนี่ยได้ปกป้องซื่อตั้งแต่ครั้งแรกที่กลับมาเจอกันอีกครั้งจากพวกป่วนข้างทางแต่ก่อนจะกลับขึ้นมาเนี่ยเขาได้ก่อเรื่องไว้กับหวังจิ๋วที่อยู่หอนางโลมเขาจึงโดนว่านหนิงอาจารย์ของเขาอะนะคะที่เขาเครียดแค้นมาตั้งแต่ชาติที่แล้วที่จับไปทรมานเนี่ยทำโทษเขามองหว่านหนิงด้วยสายตาคับแค้นใจนั้นเขาก็ดันชื่นมื่นขึ้นมาเมื่อซื่อเหมยเป็นคนมาดูแลเขาหลังจากที่เขาโดนทำโทษคือเขาโดนการทำโทษในการเฆี่ยนโบยและกักบริเวณทำให้ซื่อเหมยมาคอยดูแลแผลของเขาโม่หลานคิดชิงชังหวานหนิงจนไม่เห็นว่าแท้จริงแล้วทุกอย่างที่หวานหนิงทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อลูกศิษย์ทั้งนั้นเพียงแต่หวานหนิงเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดพูดน้อยมีหน้าเดียวคือหน้านิ่งไม่ว่าจะดีใจเสียใจร้องไห้ยิ้มหัวเราะหน้าเขาจะหน้าเดียวเสมอทำให้ไม่มีใครรู้เลยว่าหวานหนิงจริงๆแล้วคิดรู้สึกอะไรขอเล่าปูไปก่อนว่าจริงๆแล้วหวานหนิงเป็นคนมีความรู้สึกนะคะไม่ได้เป็นคนไม่มีความรู้สึกอย่างที่คนอื่นคิดคือด้วยความที่เขาเป็นคนนิ่งมากทำให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยค่ะต่างคิดว่าเขาเป็นคนไม่มีหัวใจแต่จริงๆแล้วเขามีนะเขารู้สึกโดดเดี่ยวทุกครั้งเลยแต่เขาก็ไม่กล้าแสดงความอ่อนแอเนี้ยให้ใครได้เห็นวันหนึ่งทั้งว่านหนิงโม่หลานและซื่อเหมยได้รับภารกิจให้ลงไปปราบมารโม่หลานดีใจมากเพราะเขาจำได้ว่าเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยในภารกิจนี้เขาอะได้จุมพิตกับซื่อเหมยเป็นครั้งแรกเขาก็ตั้งใจไว้ว่าชาตินี้เนี่ยเมื่อได้กลับมาอีกครั้งเมื่อฉากนั้นกลับมาเขาจะไม่มีทางปล่อยซื่อเหมยออกไปเฉยๆแน่นอนแต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อถึงฉากนั้นจริงคนที่โม่หลานดึงกลับมาจูบอย่างดูดดื่มนั้นคือว่านหนิงที่เขาเห็นและจินตนาการว่าเป็นซื่อเหมยว่านหนิงบอกว่าที่เห็นว่าเป็นซื่อเหมยเพราะว่าในนี้มันคือค่ายมายาให้ระวังเพราะจะเห็นแต่คนที่อยากเห็นคราวนี้ถึงทีโม่หลานเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองในชาติที่แล้วที่คิดว่าได้จูบกับซื่อเหมยนั่นน่ะตัวเองได้จูบกับซื่อเหมยหรือหว่านหนิงกันแน่ในศึกนี้หว่านหนิงใช้ตัวเองเป็นกำบังปกป้องโม่หลานจนตัวเองเจ็บหนักคือมันจะเป็นผีเขาก็จะมีพลังอยู่เช่นกันเขาแบบใช้มือทั้งห้าเนี่ยจิกลงไปในโลงแล้วก็กรีดจนเนื้อข้างหลังอ่ะเหวอะเห็นเข้าไปในกระดูกแต่ว่า ว่านหนิงเนี่ยก็ไม่เคยร้องขอให้ใครช่วยรวมถึงตัวโม่หลานเอง อันที่จริงว่านหนิงเนี่ยมีใจให้โม่หลานมานานมาก พอเจ็บป่วยปุ๊บปะคะตัวเองก็เริ่มคิดไปย้อนหลังว่าเออตัวเองเนี่ยจริงๆก็อยากให้โม่หลานมาใส่ใจนะ เพราะตัวเองมีใจให้โม่หลาน แต่ก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่เหมือนกัน อาจจะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหน้ากันในวันที่โม่หลานมาขอละวะขอให้ตัวเองเป็นอาจารย์ให้แต่เขาเนี่ยก็ไม่เคยเอ่ยความรู้สึกอะไรต่างๆออกไป เพราะด้วยฐานะศิษย์กับอาจารย์ อ่ะ กลับมาที่ศึกเมื่อโม่หลานเห็นว่าหวานหนิงบาดเจ็บหนักเลยเข้าช่วยเหลือ ไม่ได้มีใจให้หรอก เพราะรู้ว่าหวานหนิงเนี่ยเจ็บหนักเพราะตัวเองเลยเอาอาหารที่หวานหนิงชอบมาให้ ทั้งที่ก่อนหน้าทำแต่อาหารที่เอาใจซื่อเหมยคือเป็นอาหารรสเผ็ด แต่ตัวของหวานหนิงเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่กินเผ็ด เมื่อกลับขึ้นมายังสำนัก หวานหนิงเนี่ยก็ยอมไปรับโทษเพราะแหกกฎตีชาวบ้านต้องบอกก่อนว่าคือก่อนหน้านั้นเนี่ยค่ะ เขาต้องลงไปปราบมารใช่ไหม แต่พอเมื่อหวานหนิงได้คุยกับมารเนี่ยกลายเป็นว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยเป็นคนที่แสงไม่ดีจนมารเนี่ยต้องออกอาละวาด หวานหนิงพอได้รับฟังเรื่องจากมารเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ทนไม่ได้ก็เลยหันไปตีชาวบ้านแทนที่จะตีมาร เขากลับขึ้นมาเนี่ยเขาก็ยอมรับโทษโดยการที่ต้องโดนโบยทั้งหมดสองร้อยทีโดยที่ไม่ยอมบอกกับเจ้าของสำนักด้วยว่าตัวเองเจ็บหนัก ทำให้แผลที่ได้รับเนี่ยค่ะจากการปกป้องโม่หลานเนี่ยยิ่งอักเสบและแย่เข้าไปใหญ่ โม่หลานเห็นดังนั้นเนี่ยก็โมโหมากว่าทำไมหวานหนิงถึงดื้อรั้นขนาดนั้น ทั้งรับโทษแถมยังไปใจดีช่วยเหลือศิษย์คนอื่นอีก คือมันจะมีตอนที่หนึ่งในโทษที่จะต้องไปทำความสะอาดสะพาน แล้ววันนั้นฝนตกเขาก็กลัวศิษย์จะไม่สบายก็เลยใช้แรงเนี่ยเสกคาถาเป็นม่านบังฝนให้ โดยที่ลูกศิษย์ก็ไม่รู้ว่าเป็นหวานหนิงเป็นคนทำ โม่หลานจึงเข้าไปช่วยเหลือหวานหนิง คือไปทำแผลให้ ไปใส่ยาให้ แต่ตอนนั้นหวานหนิงก็สลบไปนะคะ ก่อนนอนเนี่ยเขาอะก็กอดหวานหนิงเอาไว้ในอ้อมแขนเหมือนกับชาติที่แล้วที่เขาชอบทำ ในช่วงเวลาหนึ่งความในใจของโม่หลานก็หลุดออกมาว่าที่เขาฆ่าตัวตายไปเนี่ยเพราะว่าหวานหนิงได้ตายจากเขาไปแล้ว เขาจึงไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ไปเพื่ออะไร เหมือนไฟสุดท้ายที่ทำให้เขายังอยากมีชีวิตอยู่มันได้มอดลง หวานหนิงเนี่ยตื่นขึ้นมาในอ้อมแขนของโม่หลานด้วยอาการตื่นตะลึง แต่ก็พยายามตีหน้าเรียบปลุกโม่หลานให้ตื่นขึ้น แล้วก็มาถึงเวลาที่แต่ละคนต้องไปเลือกอาวุธประจำกายของตัวเองค่ะ เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ เมื่อชาติที่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยตัวซื่อเหมยไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าเหมือนวรวุฒิยังไม่ถึง โม่หลานอยากให้ซื่อเหมยไปด้วยเลยขอให้ซื่อเหมยไปด้วย ทั้งหมดเลยตัดสินใจไปกันยังที่หมายไม่ว่าจะเป็นโม่หลานหวานหนิง เชียเหมย ซื่อเหมย โม่หลานตั้งใจเลือกดาบเหมือนดังชาติที่แล้ว เพราะมันเป็นดาบที่มีประสิทธิภาพสูงมาก แต่เขาอะดันมาเจอกับมังกรเฒ่าตัวเดิมที่เริ่มไม่แน่ใจในจิตวิญญาณของเขาแล้ว ครั้งนี้เขาจึงได้กล่องกล่องหนึ่งที่ชื่อว่ากล่องหวนคนึงชั่วการมาแทน โดยมีข้อแม้ว่าคนที่จะเปิดกล่องเนี้ยเพื่อเอาอาวุธข้างในออกมาได้อะค่ะ จะต้องเป็นคนมีใจรักมั่นกับโม่หลาน ซื่อสัตย์ต่อโม่หลาน และตัวโม่หลานเองก็ต้องมีใจให้กับฝั่งนั้นด้วยเช่นกัน โม่หลานเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าคนคนนั้นคือซื่อเหมย พอขึ้นมาที่เหนือน้ำได้เขาก็เลยยื่นกล่องหวนคนึงชั่วการให้กับซื่อเหมย แต่ซื่อเหมยก็ไม่สามารถเปิดออกได้ ตอนแรกโม่หลานคิดว่าเป็นเพราะว่าซื่อเหมยใส่ถุงมืออยู่ ประจวบกับกับที่ว่าว่านหนิงยื่นมือมาพอดีหยิบกล่องตอนนั้นโม่หลานคิดในใจตายแล้วฉันไม่ได้อาวุธแล้วแน่เลย เพราะว่าตามกฎเนี่ยค่ะ คนคนนั้นเนี่ยจะต้องเปิดกล่องได้ลองได้แค่ครั้งเดียวไม่ใช่ลองไปเรื่อยๆ เขาคิดว่าซื่อเหมยไม่ได้เปิด แล้วมาว่านหนิงจับเขาจะต้องไม่ได้เปิดกล่องข้างในแน่นอน แต่กลายเป็นว่าว่านหนิงเปิดกล่องนั้นได้โดยง่ายดาย โม่หลานตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากหวานหนิงจะเปิดกล่องได้อาวุธที่อยู่ข้างในก็ดันเป็นแส้เหมือนของหวานหนิงอีก ด้วยความตกใจโม่หลานก็เลยเรียกชื่อแส้ตัวเองว่าเจี้ยนกุ้ยที่แปลว่าบาบอคอแตก เจียนกุ้ยเลยได้เป็นชื่อที่เป็นแส้คู่กับหวานหนิงที่ชื่อว่าเทียนเหวินอ๋อต้องย้อนเล่ากลับไปก่อนว่าจริงๆแล้วหวานหนิงอะค่ะเขาก็จะมีอาวุธประจำกายของเขาเหมือนกันนั่นก็คือแส้ที่ชื่อว่าเทียนเหวิน เทียนเหวินจะเป็นเหมือนแส้ประจำกายที่รู้ใจหวานหนิงมาก หวานหนิงจะใช้เทียนเหวินในการรีดเอาความจริงจากศัตรูจากศิษย์แล้วก็จะใช้เพื่อฆ่าศัตรู ในตอนนั้นที่เลือกอาวุธเนี่ยค่ะ ทั้งตัวหวานหนิงกับเอ่อโม่หลานก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยกำลังถูกหลอกอยู่เช่นกัน เขาก็เลยกำลังหาทางออก โม่หลานมักพูดเสมอว่าตัวเองไม่รู้สึกอะไรกับหวานหนิงแถมยังเกลียดขี้หน้าแล้วไม่ชอบหวานหนิงอีกด้วยซ้ำ แต่ในทุกๆครั้งแม้ว่าชาติเนี้ยหวานหนิงจะยังไม่ได้เป็นอะไรกับโม่หลานก็ตาม แต่โม่หลานก็จะมักหึงหวงเลือดขึ้นหน้าทุกครั้งไป ไม่ว่าจะเป็นตอนที่หวานหนิงนั่งแช่ในสระบัวในบ้านตัวเอง เพราะว่าต้องการทำการรักษาแผลค่ะ ในสระบัวตอนนั้นมีชายกลขนาบข้างสองข้าง เขาไม่สังเกตให้ดีเพราะมัวแต่หึงจนหน้ามืดเข้าไปทำลายค่ายกลทิ้งจนหวานหนิงต้องเจ็บหนัก แล้วไหนจะเป็นตอนที่ไปนอนโรงเตี๊ยมที่หวานหนิงต้องนอนกับเสี่ยวเหมิง โม่หลานเนี่ยไม่เป็นอันทำอะไรเลยเพราะคอยแต่แอบฟังว่าอีกห้องหนึ่งคุยอะไรกัน พอได้ยินอะไรไม่ชอบมาพากลหน่อย ก็รีบแจ้นไปที่หน้าห้องพังประตูเข้าไปทันที ทั้งๆที่สองคนนั้นเขาก็แค่ทำแผลให้กัน แล้วไหนจะตอนที่ไปอาบน้ำร้อนที่ร่างกายตัวเองมีปฏิกิริยาทุกครั้งที่เห็นหวานหนิง แถมตอนที่อยู่ในค่ายกลอันล่าสุดที่โดนบังตา ตอนที่เขาเห็นหวานหนิงเนี่ยมีรอยจูบเป็นจ้ำตามร่างกาย โม่หลานโกรธแค้นถึงขนาดตะโกนลั่นประกาศว่า จะไปฆ่าคนที่ทำแบบนี้กับหวานหนิง เพราะว่าหวานหนิงเป็นคนของเขา แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังบอกว่าตัวเองเกลียดหวานหนิงอยู่ดี เพราะหวานหนิงทำให้ซื่อเหมยคนที่รักเขาตาย กลับมาเรื่องในค่าย คือได้อาวุธเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ผ่านไปง่ายๆนะ เขากับหวานหนิงเนี่ยหลงอยู่ในค่าย เขาทั้งสองจับมือกันมั่น แต่พอตัวโม่หลานเจอซื่อเหมยปุ๊บเนี่ยก็ปล่อยมือของหวานหนิงทันทีทำให้หวานหนิงรู้สึกใจหายเพราะเขายังเสียดายความอบอุ่นที่ยังติดอยู่ปลายนิ้วที่โมหลานทิ้งไว้ให้อยู่เลย เรื่องราวในเล่มหนึ่งก็คือจบอยู่ที่เท่านี้ค่ะว่าเออทั้งสี่คนโม่หลานหวางหนิงซื่อเหมยและเซียงเหมิงต้องต่อสู้กับเทพเซียนมารตนหนึ่งที่หลอกว่าตัวเองเป็นเซียนสร้างอาวุธ แล้วก็พยายามหาทางเพื่อให้หลุดไปจากสถานที่แห่งนั้น โดยสรุปแล้วเนี่ยนะคะเล่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นการปูพื้นฐานเรื่องราวของตัวละครแทบทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวโม่หลานเองที่ชอบทำตัวเป็นหมาคอยอ้อนผู้อื่น หรือหวานหนิงที่เป็นเหมือนแมวขาวในสายตาของโม่หลาน เพราะอะไรเพราะว่าหวานหนิงชอบใส่ชุดสีขาว แล้วความรักอันซับซ้อนระหว่างโม่หลานหวานหนิงและซื่อเหมย คือพออ่านจบแล้วอะค่ะ ก็อยากรู้แล้วว่าชาตินี้เนี่ย เมื่อไหร่โม่หลานจะรู้ใจตัวเองสักทีว่าตัวเองเนี่ยมีใจให้หวานหนิง หรือที่จริงแล้วเนี่ยตัวเองไม่เคยมีใจเลย แต่ว่าแค่หึงหวงเพราะแค่ชาติที่แล้วหวานหนิงเป็นของเขาจริง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเขาชาติที่แล้วจะฆ่าตัวตายตามหวานหนิงทำไมนะ แล้วก็ซื่อเหมยจริงๆแล้วอะค่ะ แม้คนเขียนจะเขียนมาเรื่อยๆ แต่เราก็ดูว่าแบบเอ๊ซื่อเหมยเขาจะมีอะไรหรือเปล่า ตัวละครนี้มันดูน่ามีอะไรนะ ก็เลยลุ้นมาก เอาละค่ะ เล่มหนึ่งก็จบลงแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไปต่อกันเล่มสองเมื่อออกนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย